เมื่อว้าเรียกคนรุ่นใหม่ที่ทำงานในลาวกลับประเทศในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา พวกเขามีแผนอะไร ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา กองกำลังว้าแดง หรือ UWSA ได้ดำเนินการครั้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาค พวกเขาเริ่มเรียกคนรุ่นใหม่ที่ทำงานอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษในลาวกลับสู่ฐานที่มั่นในรัฐฉาน การเรียกตัวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาพร้อมกับแผนการที่ชัดเจน คนรุ่นใหม่เหล่านี้ ส่วนใหญ่เคยทำงานในธุรกิจหลากหลาย ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ พวกเขาคือแรงงานสำคัญในคาสิโน เครือข่ายสแกมเมอร์ออนไลน์ และธุรกิจผิดกฎหมายที่เป็นแหล่งรายได้หลักของกองกำลังว้าแดง เมื่อสถานการณ์ในรัฐฉานเปลี่ยนแปลง และ UWSA ต้องเผชิญกับความท้าทายจากทั้งกองทัพเมียนมาและแรงกดดันระหว่างประเทศ คนเหล่านี้ถูกเรียกกลับมาเพื่อเปลี่ยนบทบาทจากแรงงานเศรษฐกิจเป็นกำลังรบ ภารกิจของพวกเขาชัดเจน เสริมกำลังในฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์อย่างว้าใต้ ปกป้องพื้นที่สำคัญที่ใกล้ชายแดนไทย และเตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ หากเกิดความขัดแย้งกับฝ่ายตรงข้าม กองกำลังว้าแดงเชื่อว่าการเสริมกำลังครั้งนี้จะช่วยรักษาอิทธิพลในรัฐฉานตอนใต้ และสร้างความพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากเมียนมา หรือการตอบโต้จากฝ่ายไทย นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสถานะของคนรุ่นใหม่ แต่คือการวางหมากบนกระดานอำนาจครั้งสำคัญของกองกำลังว้าแดง เพื่อยืนหยัดในโลกแห่งความขัดแย้งที่ซับซ้อนนี้ คุณคิดว่าความเคลื่อนไหวนี้จะนำไปสู่อะไรต่อไป